ฮาร์โมนีหนึ่ง
ฮาร์โมนีหนึ่งไป
เบลล่าสอง
เบลล่าสองไป
วิลโลหนึ่ง
วิลโลหนึ่งไป
ฮาร์โมนีหนึ่ง
ฮาร์โมนีหนึ่งไป
แซลลี่หนึ่ง
แซลลี่หนึ่งไป
คารี่หนึ่ง
คารี่หนึ่งไป
บริตหนึ่ง
บริตหนึ่งไป
บริตนี่หนึ่ง
บริตนี่หนึ่งไป
มาราย
มารามาราแครี่เหรอ มาราแครี่หนึ่งไป
กาก้าหนึ่ง
กาก้าหนึ่งไป
อ่ะอันสุดท้ายให้ใครดี
เคที่เพอร์รี่หนึ่งไปหมดเย้
ไม่เก็บไว้แกะเองเหรอ
เก็บไว้แกะเองทั้งหมดเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์แล้วใน channel PonyTHShop channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมและวันนี้นะพี่ไบค์จะมารีวิวชุดตุ๊กตาบลายธ์ที่ถูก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 มากเลยนะ จริงๆเขาเป็นชุดพิธีเคียว ซึ่งลิกะก็ใส่ได้บลายก็ใส่ได้นะครับ คือตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นชุดของเคียวสตาร์ซึ่งจริงๆเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ เยนหรือประมาณเกือบ สามร้อย นะครับ แต่วันนี้เขาลดราคามาเหลือ หกร้อย เยนก็ประมาณ สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ขายไปเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี
โอ้โห
คุ้มไหมคุ้มมากคือจะบอกว่าที่เขาต้องออกชุดแยกเพราะอะไรรู้ไหมพี่โกจริงๆเขาจะออกกล่องเดียวก่อนอย่างตุ๊กตาที่ไม่เคยรีวิวไปนะเคียวสตาร์ที่ไม่เอาไปทำตุ๊กตาบลายจำได้ไหม
คุ้มมาก อ่ะฮะ
อ่ะนะครับอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะมาเป็นกล่องเดียว แต่เขาจะมีเขาเรียกว่าชุดอัปเกรดชุดที่แบบ
อัปเกรด
อัพอัปเกรดขึ้นมานะครับ ซึ่งบางคนอยากได้ชุดอัปเกรดก็เลยต้องซื้อซื้อมาอัปเกรดด้วย
อ่ะฮะ
แต่จริงๆ คือเขาออกของมาดัดหลังก่อนไง
ยังไง
นี่ไง ก็คืออย่างเคียวสตาร์เคยมีกล่องแยกแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
นี่นางออกมาเป็นชุดที่ให้มาทั้งสองชุดเลยทีนี้คนที่ซื้อเคียวสตาร์กล่องเดียวก็แบบอ้าวแล้วฉันต้องซื้อซ้ำเหรอ
อ่ะฮะ
ฉันมีชุดนี้อยู่แล้วทำไมฉันต้องซื้อชุดนี้ซ้ำด้วยก็เลยอ่าออกมาเป็นชุดแยกให้นะคะ ก็จะเป็นชุดที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดน่ารักสีชมพู แล้วก็คือมีตกแต่งด้วยแบบดาวมีความ glitter วงวงวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างพี่ไบร์ทเนี่ยตอนแรกพี่ก็ซื้อกล่องนี้เหมือนกันแล้วพี่ก็ซื้อกล่องนี้ซ้ำจริงๆทำไมพี่ไม่ซื้อชุด
อ่ะฮะ
พี่ไบร์ทก็ซื้อกล่องนี้ซ้ำก็รู้สึกชอบกล่องแบบนี้มาก
มันไม่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่ไบร์ทเก็บเป็นกล่องมันไม่เหมือนกัน
อันนี้ไง
เพราะว่าถ้าเกิดกล่องแยกอ่ะมันจะใส่ชุด original
ใช่แต่กล่องนี้คือใส่ชุดแบบอัปเกรด yeah เชิญนางแบบตืดอันนี้คือขึ้นลิฟต์มา
อัปเกรดอ่า จ้ะ
ขึ้นลิฟต์มา เย้ มาแล้ว อันนี้จะเป็นชุดเคียวสตาร์ซึ่งพี่ไบร์ทเอามา custom เป็น by เคียวสตาร์นะครับ น่ารักไหม
ใครยังไม่ได้ดูคลิปบ้าง
ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นชุด original ของเขาก่อนจะเป็นชุดอัปเกรด งั้นเราจะมาอัปเกรดให้น้องกันเลยนะครับ มาแกะกันเลยฟรึบคือจะบอกว่าถูกมากเลยเนาะ เป็นชุดที่ถูกมากแล้วเป็นชุดแท้ไงพี่โก oh my god ดูความชุดดิ
ครับ อ่ะฮะ
คือชุด cutting เขาคือดีมากๆเลยนะครับ แล้วข้างหลังมีโบด้วย เดี๋ยวเราแกะ
ก็ทำให้เหมือนจริงทุกอย่าง
ใช่ทำให้เหมือนกับในการ์ตูนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เป๊กขออนุญาตแกะก่อนนะครับ อันนี้ก็คือชุดของเขาแต่ว่าในชุดจะไม่ได้มีรองเท้ามาให้เพราะว่ารองเท้าอยู่ในชุด original แล้วแต่อย่างโบโบหลังเนี่ยเขาจะยาวกว่าเห็นไหม
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ความเขาเรียกว่าความฟูฟ่องของชุดเนี่ยจะมีความมากกว่าเยอะกว่าอ่ะงั้น
จะเยอะกว่า อย่างกับแบบซูเปอร์เซเลอร์มูน
ใช่นะคือแบบเป็นซูเปอร์เคียวสตาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยนชุดน้องก่อนนะครับ
เปลี่ยนง่ายมาก
เปลี่ยนง่ายมากแล้วคือจะบอกว่าความฟูฟ่องของกระโปรงอ่ะคือเลิศมากอ่ะอ่ะเรียบร้อยนะครับใส่
อ่ะอันนี้เราไม่ต้องใส่อันเดิมแล้วใช่ไหมอันที่เป็นดาวที่เราทำเอง
อะไรนะ
อันนี้เราไม่เราไม่ต้องใส่อันที่เป็นดาวที่เราทำเองแล้วใช่ไหม
ยังไงอ่ะ
ที่ข้อมือเราไม่ได้มีดาวใช่ไหม
นี่ไง ไม่มีอันนี้มันคือของ
<laughs>
original ที่ของมั่วจริงๆเลยอ่ะ
อ๋อดาวอยู่ที่ผม
ใส่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาดาวออกไปก่อนแล้วก็ได้นี่นะครับหูยกระโปรงสุ่มเอ่ยลูกไม้เอ่ยคือมีความอลังการขึ้นเยอะเลยจากชุดแรกนะครับเห็นไหมนี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่พี่โกเขาทำ detail มาดีมากเลยเนาะ
ครับ
คือใช้เป็นแบบว่าตัวพลาสติกแล้วก็มีหมุดที่เป็นแบบเป็นดาวแววๆสีทองเลยอะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
อะไรอีก
นี่เขายังมีมงกุฎนะครับมีมงกุฎดอก
มันกูดอกส้ม
มงกุฎดอกส้มได้ได้ได้ นี่มีมงกุฎมาให้ด้วยคือจริงๆแล้วอะถ้าเป็นหัวบายเนี่ยเราควรจะ custom เองนะ
อ่าฮะ
เราควรจะทำเป็นมงกุฎอันใหญ่เพราะว่ามงกุฎอันนี้มันเป็นไซส์แบบสำหรับตัวเล็กไง
ลิกะอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ไม่เป็นไรเราก็ตีต่างว่าน้องใส่ได้นี่ไงเฮ้ยเขาโอเคอยู่นะ
ก็โอเค
เออเนี่ยก็เหมือนเป็นกิฟต์ถูกปะเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นตัวเล็กอะก็คือมงกุฎจะเป็นไซส์มงกุฎธรรมดาใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเหมือนเป็นกิฟต์ไงพี่โก
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วชุดคือแบบน่ารักคือสีฟรุ้งฟริ้งมากเลยใครที่เป็นสายฟรุ้งฟริ้งบอกเลยว่าห้ามพลาด
อืม อุ้ยแล้วเมื่อกี้อะที่แอนนี่โนอาวิลโลจองไปอะจองจริงหรือจองปลอม
จองจริงเขาซื้อไปแล้วแต่ว่ายังมีอีกนะ
มีอีกเหรอ
ใช่ใครอยากได้นะคะก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyThshops ได้เลยเข้าไปสั่งกันเยอะๆ
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
โอ้โห
โอ้โหคุ้มมาก
ชุดแบบ cutting ญี่ปุ่น
คุ้มมากถูกกว่าไปซื้อที่ญี่ปุ่นอีก
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นใครสนใจนะฮะรีบจับจองเลยมีจำนวนมีจำนวนอยู่แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะเพราะมีคนจองไปประมาณนึงแล้วเหมือนกันพี่โก
อ่าฮะ ครับแต่จริงๆแล้วว่า
อ่ะ
ซื้อไปไม่ต้องเอาไปใส่บายก็ได้นะเอาไปใส่ลิกะอะไรก็ได้
ใส่ลิกะก็ได้ใส่ตุ๊กตาที่เป็นแบบตุ๊กตาในญี่ปุ่นได้หมดเลย
อ่าใช่เพราะ size scale มันจะใกล้ๆเคียงกัน
นะครับ ใช่แต่บาร์บี้อาจจะไม่ได้นะบาร์บี้อาจจะแบบอกใหญ่กว่าอะไรเงี้ยแต่ไปลองดูเอาไปลองดูนะใส่
อ่าบาร์บี้อกจะใหญ่กว่า
Monster High ใส่ Monster High ก็ได้
โอ เอ็ม จี
โอ เอ็ม จี ก็ได้ Oh my gosh นะฮะ
เฮ้ยเราจะทำ โอ เอ็ม จี พิธีเคียว
เออซื้อให้เบส custom สิ
ไม่ต้องซื้อก็เอาตัวที่มีอยู่แล้วมาเปลี่ยน
ว้าเสียดายไม่ได้
มาแค่เปลี่ยนชุดไม่ได้มา
อ๋อ
custom
โอเค โอเคนะใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยนะฮะเพราะว่าคลิปยังมีอีกมากมายกดดูได้เลยนะครับโอ้โหเยอะมากเลยพี่โก
ครับ
น่ารักรีบนะรีบนะไม่งั้นหมดนะ
เหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วไม่งั้นหมดนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มเวอร์